บทที่ 322 สมาคมบัวโลหิต ความขัดแย้งในเรื่องผลประโยชน์มันก็ต้องเหี้ยมโหดแบบนี้อยู่ แล้วเจ้ายังจะต้องการเหตุผลอะไรอีก ไม่ใช่ว่าเจ้าก็น่าจะรู้อยู่แล้ว หลังจากที่เข้าร่วมกับเมืองโม่ใช่หรอกเหรอ ใบหน้าของหลินดีก็ได้มืดหม่นลงเมื่อเธอได้ยินคำถามของเย่เย่ แต่หลังจากนั้นเขาก็ได้ยิ้มเยาะและตอบคำถามเย่เย่แล้วบุกเข้าไปหาเย่เย่ด้วยความเร็วเต็มที่ แม้ว่าตัวเขานั้นจะบาดเจ็บอยู่แต่หลินเองก็เป็นถึงยอดฝีมือราชันเทพในตอนที่เขาได้ระเบิดพลังและต่อยเย่เย่สุดแรงเกิดของเขา เหล่าผู้คนที่อยู่ในระดับต่ำกว่าราชันเทพที่อยู่ที่ลานกว้างนั้นต่างก็พากันรู้สึกถึงแรงกดดันที่น่าอึดอัดขึ้นมา แต่ทว่าเย่เย่นั้นไม่ได้สนใจหลินเลยแม้แต่น้อยต่อให้หลินอยู่ในสภาพพร้อมเต็มที่ก็ไม่อาจที่จะรับมือเย่เย่ได้นานนัก แล้วยิ่งในเวลานี้หลินจีนั้นบาดเจ็บหนักอีกต่างหาก ตูม เย่เย่ก็ได้ง้างหมัดของเขาและต่อยเข้าไปที่การโจมตีของหลินฉีอย่างไม่ยอมแพ้ และเกิดเสียงดังลั่นออกมาทันทีหลินฉีกระเด็นออกไปรวดเร็วกว่าตอนที่เขาบุกเข้ามาอีก และกระแทกเข้ากับพื้นของลานกว้างราวกับกระสอบทราย โอกาสนะเป็นสิ่งที่ต้องไขว่คว้ามาด้วยตัวเอง ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นให้มา ถ้านี่เป็นเหตุผลที่เจ้ารังเกียจข้า ข้าก็คงพูดได้แค่ว่าก่อนหน้านี้ข้าคงประเมินเจ้าสูงไป เย่เย่ก็ได้ส่ายหัวให้หลินและดูเหมือนจะมีแววตาที่ประชดประชันในดวงตาของเขาและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ออกไปทางดูถูกราวกับตัวเขากำลังยั่วโมโหหลินจีมากขึ้นไปอีก เพราะเย่เย่นั้นรู้สึกได้ว่า หลินจีนั้นยังคงปิดบังเหตุผลที่แท้จริงอยู่ แต่อีกฝ่ายก็ดูเหมือนจะเป็นพวกยอมตายดีกว่าจะบอกความจริงเสียด้วยแต่ทว่าหลังจากที่ได้ยินที่เย่เย่พูดแล้ว หลินจีก็ได้ยิ้มเยาะอีกหนแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ตัดพ้อและไม่พอใจ เจ้าก็พูดได้นี่ อย่างข้าจะไปเอาโอกาสที่ไหนมาชนะในเมื่อทั้งความแข็งแกร่งและความสามารถ ของข้านั้นด้อยกว่าเจ้ามาก มีแต่เพียงทำให้เจ้าหายไปเท่านั้นตำแหน่งของข้าในเมืองโม่ไห่ถึงจะได้กลับคืนมา นี่แหละเหตุผลที่เจ้าต้องการล่ะ หลังจากที่หลินดีพูดเช่นนั้นเขาก็ได้พุ่งเข้าหาเย่เย่อีกหนอย่างไม่คิดชีวิต ง้างหมัดของเขาแล้วต่อยเข้าไปที่หัวของเย่เย่สุดแรงของเขา ราวกับว่าตัวเขานั้นไม่สนใจในความเป็นความตายของเขาแล้ว ตูม เย่เย่ได้เตะสวนกลับไปซึ่งทำลายการโจมตีของอีกฝ่ายและทำให้หลินอีกระเด็นกระดอนอีกหนแต่ก็ไม่ได้ฆ่าเขาแต่อย่างใดราวกับไม่ยอมให้หลินดีนั้นตายไปพร้อมกับความลับ แต่ทว่าในเวลานี้หลินจีนั้นตั้งใจที่จะตายจึงได้โจมตีใส่เย่เย่อย่างสุดแรงซ้ำแล้วซ้ำอีกราวกับหวังที่จะตายด้วยน้ำมือของเย่เย่ ช่างกวานจังกับคนอื่นๆนั้นต่างก็ทนดูไม่ไหว แต่ในเมื่อช่างกวานจังนั้นได้มอบเรื่องนี้ให้เย่เย่จัดการแล้ว ก็แน่นอนตัวเขานั้นไม่สามารถที่จะคืนคำได้ช่างกวานอารี่จึงได้หันหน้าหลบด้วยความเสียใจและไม่อยากที่จะเห็นหลินโจมตีใส่เย่เย่ซ้ำแล้วซ้ำอีกราวกับรนหาที่ตายเช่นนี้ แล้วภาพความทรงจำของพวกเธอทั้งคู่ก็ได้ปรากฏขึ้นมาในหัวของเธอทีละภาพทำให้ช่างกวานอวี่นั้นทั้งโกรธและเสียใจต่อหลินดี แล้วสุดท้ายก็ได้แปรเปลี่ยนความรู้สึกเหล่านั้นให้กลายเป็นการถอนหายใจที่ไร้ซึ่งพลังออกมา ตูม ในขณะที่เย่เย่ได้ชัดเข้าไปที่อกของหลินดีอีกคนนั้น สีหน้าของเขาก็ได้ค่อยๆแสดงให้เห็นถึงความหมดความอดทน เสื้อบนตัวของหลินดีก็ได้ขาดวิ่นจนเผยให้เห็นรอยสักดอกบัวโลหิตสีแดงบดผิวหนังที่หน้าอกของหลินดี เมื่อเห็นรอยสักดอกบัวโลหิตแล้ว ช่างกวานจังก็เหมือนจะนึกอะไรออกได้และถามหลินที่โดนซัดจนกระเด็นกระดอนอีกหน หลินดี เจ้าเข้าร่วมกับสมาคมบัวโลหิตตั้งแต่เมื่อไรหรือว่าเจ้า เมื่อได้ยินคำถามของช่างกวานจ้งแล้ว ทุกคนต่างก็หันเหความสนใจไปยังรอยสักดอกบัวโลหิตบนหน้าอกของหลินฉีหลิวซื่อหมิงกับคนอื่นๆก็เหมือนจะนึกถึงที่มาของรอยสักโลหิตขึ้นมาได้ แล้วพวกเขาก็ได้มีสีหน้าที่เคร่งขรึมมากกว่าเมื่อสักครู่ขึ้นมาและสายตาของพวกเขาก็ได้มองกลับไปกลับมาระหว่างเย่เย่กับหลินดีดวงตาของเย่เย่ก็ได้ปรากฏซึ่งความสงสัยขึ้นมา จึงได้ถามช่างกวานจ้งข้าขอถามท่านเจ้าเมืองหน่อยสมาคมดอกบัวโลหิตนี่คืออะไรเหรอเพราะท่าทีของช่างกวานจังกับพรรคพวกที่ผิดปกติไป และตัวเย่เย่ที่ไม่เคยได้ยินชื่อของสมาคมดอกบัวโลหิตมาก่อนนั้น ได้ทำให้ในใจของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย ลางสังหรณ์ของเขาได้บอกกับเขาว่าสมาคมดอกบัวแดงนี้มันจะต้องเป็นเหตุผลที่แท้จริงที่หลินดีจ้องจะเล่นงานเขาเป็นแน่ สมาคมบัวโลหิตนั้นเป็นองค์กรที่ลึกลับสุดๆในดินแดนว่านหลิง ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะไม่ได้ข้องเกี่ยวกับทันสวรรค์ แต่จุดประสงค์ของพวกเขานั้นก็คล้ายคลึงกันกับทันสวรรค์นั่นคือไล่ฆ่าผู้มาจุติอย่างสุดความสามารถหลังจากที่ได้ยินคำถามของเย่เย่แล้ว ช่างกวานจังก็ได้ถอนหายใจออกมาและค่อยๆอธิบายเรื่องของสมาคมดอกบัวโลหิตให้เย่เย่ฟัง สมาชิกส่วนใหญ่ของสมาคมดอกบัวแดงนั้นคือเหล่าจอมยุทธที่ทุกข์ทรมานจากถูกทำลายไปในช่วงยุครุ่งเรืองของผู้มาจุติ ทำให้ความเกลียดชังผู้มาจุติของพวกเขานั้นออกมาจากหัวใจเลยล่ะ ว่ากันว่าประมุขของสมาคมดอกบัวโลหิตนั้นได้สังหารผู้มาจุติด้วยตัวเองเป็นจำนวนที่น่าทึ่งมากและมีผู้มาจุตินับไม่ถ้วนที่ต้องตายด้วยน้ำมือของสมาคมดอกบัวโลหิตด้วยวิธีการต่างๆทุกปีในขณะที่อธิบายให้เย่เย่ฟังอยู่นั้น ช่างกวานจังก็ได้เดินไปหาหลินฉี แล้วถามด้วยน้ำเสียงที่ลำบากใจ หลินดีเรื่องราวในอดีตที่เจ้าเคยเล่าให้ข้าฟังมาทั้งหมดก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องโกหกอย่างนั้นรี เห็นแก่ความเป็นศิษย์อาจารย์กัน เจ้าพอจะเล่าได้ไหมว่าอะไรทำให้เจ้าเกลียดสั่งผู้มาจุติมากขนาดนั้น ทันทีที่คำถามนี้หลุดออกมาทุกคนในลานกว้างรวมถึงเย่เย่ก็ได้พากันจับจ้องไปที่หลินดีด้วยความเคร่งขรึมและสงสัยในดวงตาของพอวดเขาใบหน้าของหลินจีนั้นซีดเผือดและมีเลือดไหลออกมาจากมุมปาก เขานั้นรู้ตัวดีว่าตัวเขานั้นกำลังจะตายแล้วจึงได้ล้มเลิกความคิดที่จะหนีออกจากจวนเจ้าเมืองเพื่อที่จะรักษาความลับของสมาคมดอกบัวโลหิต แล้วเขาก็ได้เลือกที่จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดแทนที่จะเปิดเผยเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมตัวเขาถึงได้เล็งทำร้ายเย่เย่แต่ในเวลานี้ในเมื่อตัวตนที่แท้จริงของเขานั้นถูกเปิดเผยแล้ว และมีน้ำเสียงขอร้องในคำพูดของช่างกวานจ้ง หลินจึงได้ยอมที่จะพูดพร้อมรอยยิ้มที่ประชดประชัน ใช่แล้วข้าเป็นสมาชิกของสมาคมดอกบัวแดง เดิมทีข้าเกิดมาในตระกูลใหญ่ในแผ่นดินว่านหลิง จนกระทั่งคนในตระกูลได้ถูกพรากเอาไปโดยผู้มาจุติแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไปอย่างกลับตาลปัตรดูเหมือนผู้มาจุติจะคิดว่าตระกูลหลินดีนั้นคงจะไม่มีค่าคู่ควรกับฐานะที่สูงส่งของเขา แล้วตระกูลหลินก็ได้ถูกทำลายจนสิ้นทันทีที่เขาลงมือ แล้วคนในตระกูลทั้ง 81 ชีวิตเหลือเพียงแค่ข้าคนเดียวที่รอดมาได้ พอพูดถึงผู้มาจุติแล้วดวงตาของหลินดีก็ได้เต็มไปด้วยความเกลียดขังอย่างไม่รู้จบ ราวกับว่าตัวเขาต้องการที่จะทำลายอีกฝ่ายให้กลายเป็นหมื่นชิ้นและกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงที่แหบต่ำ พ่อแม่และญาติของข้ารวมถึงอาจารย์ที่สอนข้าฝึกวิชาและเหล่าผู้อาวุโสและคนในตระกูลอีกนับไม่ถ้วนต่างก็ถูกสังหารอย่างเหี้ยมโหดโดยเจ้าสัตว์ร้ายนั่น ตั้งแต่นั้นมาตัวข้าก็ได้สาบานว่าจะไล่ฆ่าผู้มาจุติให้หมดในตลอดชีวิตของข้า พวกมันคือปีศาจร้ายที่ไม่สมควรจะเกิดมาในโลกนี้ และทุกคนในแผ่นดินว่านหลิงที่ช่วยพวกมันก็ควรจะถูกฆ่าด้วย เป้าหมายสูงสุดของสมาคมดอกบัวโลหิตคือการทำให้ผู้มาจุติหายไปจากโลกนี้ และเพื่อที่จะทำให้เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นี้ทำได้สำเร็จต่อให้ต้องตายก็ไม่เสียดายชีวิต ในขณะที่หลินบีพูดกำลังจะจบก็ได้มีแสงปรากฏในดวงตาของเขา แล้วน้ำเสียงของเขาก็ได้หนักแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ เขาจับจ้องไปที่เย่เย่ที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลและไม่มีความกลัวปรากฏอยู่ในดวงตาของเขา พอคนอื่นๆในลานกว้างได้ยินที่หลินบีพูดแล้ว พวกเขาต่างก็พากันเงียบกริบพร้อมกันและใบหน้าของพวกเขาก็เต็มไปด้วยสีหน้าที่ลำบากใจ ถึงแม้ว่าหลิวซื่อหมิงกับคนอื่นๆนั้นจะเคยได้ยินเรื่องของสมาคมดอกบัวโลหิตมานานแล้ว แต่พวกเขาไม่คิดว่าความต้องการที่จะฆ่าผู้มาจุติของสมาคมดอกบัวโลหิตนั้นจะแรงกล้าและหนักแน่นมากขนาดนี้ และพวกเขาก็ไม่คิดด้วยว่าจะมีสมาชิกของสมาคมดอกบัวโลหิตซ่อนเร้นอยู่ในหมู่พวกเขามาตลอดเช่นนี้ ในบรรดานั้นช่างกวานอวี่ก็ได้น้ำตาไหลออกมามากมายและมองไปที่หลินฉีด้วยสายตาที่เห็นนอกเห็นใจแต่เธอก็รู้ดีว่าหลินจีนั้นได้ทำความผิดที่ไม่อาจให้อภัยได้ลงไปแล้ว ไม่ว่าจะเพราะเมืองโม่ให้ก็ดีหรือจะเย่เย่ก็ดี หลินดีนั้นจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาทำลงไป เฮ้อหลังจากที่ได้ยินที่หลินจีสารภาพออกมา ช่างกวานจังก็รู้สึกเหมือนจะแก่ขึ้นไปอีกหลายสิบปีในทันที และใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยสีหน้าที่ความรู้สึกที่บอกไม่ถูก เขาหันหลังกลับแล้วค่อยๆเดินทีละก้าว โดยไม่ได้ขอให้เย่เย่ปล่อยหลินไปโดยเฉพาะในฐานะที่เขาเป็นเจ้าเมืองโม่ให้ด้วยแล้ว ถึงแม้ว่าช่างกวันจังนั้นจะเข้าใจความยากลำบากของหลินฉีดี แต่กฎก็ต้องเป็นกฎแล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่เป้าหมายของเขาคือเย่เย่คนที่เมืองไม่ให้พยายามที่จะเอาใจแล้วด้วยเมื่อเห็นจิตสังหารที่แผ่ออกมาจากดวงตาของหลิน โดยไม่ปิดบังแล้วเย่เย่ก็พลันนึกขึ้นได้ว่าอีกฝ่ายก็เคยแสดงสีหน้าเช่นนี้ออกมาในตอนที่หลินจีนั้นรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเขา เพียงแต่หลินในเวลานั้นยังไม่ได้คิดสังหารเย่เย่ทันทีและรีบเก็บซ่อนอารมณ์ที่แท้จริงของเขาอย่างรวดเร็ว แต่ในเวลานี้หลินจีนั้นไร้ซึ่งความกลัวใดๆจึงได้ปล่อยรังสี มุ่งร้ายมายังเย่เย่อย่างชัดเจนสุดๆเช่นนี้ เย่เย่นั้นไม่ได้ฆ่าหลินหรือปล่อยให้เขาไปแต่อย่างใดราวกับเขากำลังรู้สึกเห็นนอกเห็นใจกับอดีตของหลินฉี เย่เย่ค่อยๆเดินไปตรงหน้าหลินแล้วกล่าวกับหลินดีที่กำลังตัวสั่นเครือด้วยสีหน้านิ่งๆ เจ้ามีจุดยืนของเจ้าแค่ข้าเองก็มีหลักการของข้า ต่อให้เจ้าเกลียดชังผู้มาจุติด้วยเหตุผลส่วนตัวก็ตาม แต่ข้าก็ไม่เคยยุ่งอะไรกับเจ้าเลยเท่าหากข้าถูกปรักปรำแล้วนิ่งเฉยอย่างไร้เหตุผลแล้วข้าก็คงจะตายไปสักร้อยหนแล้ว แต่เพื่อเห็นแก่ความอุทิศตนของเจ้าที่มีต่อเมืองโม่ไห่แล้วข้าจะให้โอกาสเจ้ารอดหากว่าเจ้าสามารถทำให้เท้าของข้าขยับออกจากจุดที่ยืนอยู่ได้ข้าจะปล่อยเจ้าไปและไม่ผิดสัญญาด้วย หลังจากที่เย่เย่พูดจบช่างกวานจังกับคนอื่นๆก็ได้มองมาที่เย่เย่ด้วยความประหลาดใจใบหน้าของช่างกวานอารี่นั้นก็ได้แสดงให้เห็นถึงขอบคุณ และคิดว่าเย่เย่นั้นคิดที่จะปล่อยหลินฉีไปอย่างอ้อมๆเช่นนี้ แม้แต่หลินที่คิดว่าตัวเองกำลังจะตายแล้วนั้นก็ยังต้องประหลาดใจแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกถึงความหลอกลวงใดๆในดวงตาของเย่เย่หากรวมกับพยานมากมายที่อยู่ที่นี่ด้วยแล้ว ในใจของหลินจีนั้นก็ได้ลุกขึ้นสู้เพื่อความอยู่รอดอีกครั้ง ถ้าหากยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีใครอยากที่จะตายหรอก และต่อให้หลินฉีรอดไปได้ในวันนี้เขาก็ไม่รู้สึกขอบคุณเย่เย่หรอกและยังคิดที่จะฆ่าเขา หากว่ามีโอกาสในอนาคตแต่ในเมื่อเย่เย่นั้นเสนอที่จะให้โอกาสเขาเอง แน่นอนว่าหลินจีนั้นก็ไม่มีเหตุผลที่จะยอมแพ้ง่ายๆ ตายซะ หลังจากที่สูดลมหายใจเข้าลึกๆก็ได้ตะโกนออกมาอย่างดุดันหลินฉีก็ได้พุ่งเข้าหาเย่เย่ด้วยความเร็วเต็มพิกัดถึงแม้ว่าในเวลานี้ตัวเขาอยู่ในสภาพร่อแร่ใกล้ตาย แต่ขับเคลื่อนด้วยตั้งใจที่จะรอดอย่างแรงกล้าแล้ว การโจมตีครั้งนี้ของหลินได้มาถึงขีดสุดนับตั้งแต่ที่เขาได้บรรลุขึ้นชั้นราชันเทพ ตูม พลังปราณในอากาศบริเวณลานกว้างนั้นก็ได้เกิดการปั่นป่วนขึ้นมา แล้วพลังปราณในอากาศก็ได้ถูกดึงและหลอมรวมอยู่ที่กำปั้นของหลินฉี ลมพัดกันโชกอย่างรุนแรงทำให้ช่างกวานอวีและคนอื่นๆนั้นไม่อาจยืนอยู่นิ่งได้และไม่อาจที่จะลืมตาขึ้นมาได้ด้วยซ้ำแต่ไม่มีใครเลยที่จะถอยห่างออกไป พวกเขาต่างก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะยืนอยู่ที่เดิม เพื่อที่จะดูผลที่ออกมาขององค์การต่อสู้นี้ส่วนเย่เย่ก็ได้ยืนมองดูหลินฉีที่กำลังพุ่งเข้ามาตรงหน้าเขาใบหน้าของเขายังคงเยือกเย็นอยู่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะอ่อนข้อให้เลย แม้แต่น้อยตัวเขายืนนิ่งอยู่กับโดยไม่หลบและตัวเขาเองก็ได้ต่อยหลินสวนกลับไปด้วย ระเบิด ในขณะที่เขาง้างหมัดนั้นเย่เย่ไม่เพียงแต่รีดเร้นพลังของวิญญาณมังกรในร่างกายออกมาใช้อย่างเต็มที่ แต่ยังคงระเบิดพลังปราณมังกรที่มือของเขาด้วย ตูมตูมตูม ทั้งสองหมัดปะทะกันเกิดเป็นเสียงดังกังวานกว่าตอนที่ทั้งคู่ปะทะกันก่อนหน้านี้หลายเท่ามีแสงของพลังค่อยๆขยายออกมาห่อหุ้มตัวของเย่เย่และหลินดีเอาไว้แล้วก็ได้เกิดการระเบิดขึ้นมาทันใดความร้อนที่บ้าคลั่งนี้ได้ทำให้คนที่มีวรยุทธ์ไม่ถึงนั้นต้องถอยห่างออกไป บทที่ 323 หุบเขาหลิวชวาน อู่ฟอ ภายใต้การโจมตีที่เต็มพลังของเย่เย่หลินดีที่กำลังตายแหล่มิตายแหล่อยู่นั้นก็ไม่อาจที่จะทนต่อแรงระเบิดและกระเด็นถอยออกไป แล้วร่างของเขาก็ได้ร่วงลงสู่พื้นราวกับว่าวที่สายป่านขาด ตุบทันทีที่ร่างของเขาตกลงสู่พื้นพลังชีวิตของเขาก็ได้หายไปอย่างรวดเร็วแล้วในชั่วขณะต่อมาหลินฉีก็ได้หยุดเคลื่อนไหวและหลับตาลงไปตลอดกาลและตายลง ที่ลานกว้างหน้าจวนเจ้าเมืองนั้นช่างกวานจังกับคนอื่นๆต่างก็เงียบกริบ เดิมทีพวกเขาคิดว่าเย่เย่นั้นเห็นแก่ช่างกวานอารี่แล้วปล่อยหลินดีไปเมื่อเห็นเช่นนี้แล้วพวกเขาก็พูดอะไรไม่ออก ใจหนึ่งพวกเขาต่างก็ตกใจกับความแข็งแกร่งของเย่เย่อีกใจหนึ่งพวกเขาก็ต่างก็รู้สึกทึ่งกับ ความเย็นชาของเย่เย่แต่ทว่าถึงเย่เย่นั้นจะไม่ได้อธิบายอะไรพวกเขาเลย แต่ท่าทีของเขานั้นก็ชัดเจนมาตั้งแต่ก่อนหลินจะเริ่มต่อยเสียอีก แล้วช่างกวานจังกับคนอื่นๆก็ดูเหมือนจะค่อยๆเดาความคิดของเย่เย่ได้และถอนหายใจออกมาอย่างช่วยไม่ได้ ในขณะที่เขาได้สั่งให้คนไปตามเก็บร่างไร้วิญญาณของหลิน ช่างกอวานจ้องก็ได้เดินไปหาเย่เย่แล้วก่อนเย่เย่อย่างจริงจังแล้วกล่าว ขอบคุณ เพียงแค่สองคำแต่ก็แสดงถึงความรู้สึกที่แท้จริงของช่างกวานจังเย่เย่ที่รู้สึกสงสัยก็ได้หันไปมองช่างกวานจังแล้วถามเขาด้วยน้ำเสียงที่ผ่อนคลาย ท่านเจ้าเมืองหมายความเช่นไร ช่างกวานจ้องที่เหมือนจะฟื้นจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่ได้แล้วนั้นใบหน้าของเขาก็ได้กลับมามั่นคงและเยือกเย็นอีกครั้ง เมื่อได้ยินคำถามของเย่เย่แล้ว เขาก็ได้ยืมขึ้นมาแล้วจากนั้นก็ได้ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่จริงใจ ก่อนอื่นเลยข้าขอบคุณเจ้าที่เลือกที่จะอยู่ที่เมืองโม่ใช่ของ พวกเราต่อโดยไม่สนว่าคนของสำนักต่างไฟนั้นจะเสนออะไรมาข้าช่างกวานจ้องขอสัญญาณตราบเท่าที่เจ้ายังอยู่ในเมืองโม่ไห่เมืองโม่ใช่นั้นจะไม่ปฏิบัติกับเจ้าอย่างไม่ดีเด็ดขาด ช่างกวานจังเคยพูดเช่นนี้มาก่อน แต่ตอนนั้นเขาพูดเพื่อชักชวนให้เย่เย่มาเข้าร่วมกับเมืองโม่ไห่ แต่ในครั้งนี้เขาพูดออกเป็นเชิงสัญญาราวกับเย่เย่นั้นได้เอาชนะใจเขาได้แล้ว แล้วก็อีกเรื่องข้าต้องขอขอบคุณที่เจ้าให้โอกาสหลินฉีอีกครั้ง ถึงแม้ว่าหลินจีนั้นจะไม่ได้มีความสามารถเหมือนคนอื่นและพลาดโอกาสในครั้งนี้ไปแต่ข้าก็รู้ว่าถ้าหากหลินจีนั้นสามารถทำให้เจ้าออกไปจากจุดที่เจ้ายืนอยู่ได้เขาก็จะรักษาสัญญาและปล่อยให้เขาไปจริงๆช่างกวานจังกล่าวเสียงดังราวกับว่าตั้งใจพูดให้ช่างกวานอวี่ที่อยู่ใกล้ๆได้ยิน อย่างไรเสียช่างกวานอารี่นั้นก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับหลินดีเท่าหากเธอไม่สามารถปล่อยวางและยกโทษให้เย่เย่ได้ก็เกรงว่ามันจะมีช่องว่างระหว่างพวกเขาทั้งคู่ไปตลอด อย่างที่คิดเอาไว้หลังจากที่ช่างกวานอวี่ได้ยินที่ช่างกวานจังพูดขอบคุณเย่เย่แล้วคิ้วที่ขมวดของช่างกวานอวก็ได้ค่อยๆคลายออกแล้วดวงตาที่จับจ้องไปที่เย่เย่นั้นก็ได้กลับมาสู่ท่าทางก่อนหน้า เมื่อเห็นเช่นนี้เย่เย่ก็ได้ยักไหล่และไม่ปฏิเสธการคาดเดาของช่างกวานจัง ในความเป็นจริงเย่เย่นั้นก็ไม่ได้คิดมากขนาดนั้นในตอนที่เขาเผชิญหน้ากับหลินดีต่อให้สมาคมดอกบัวโลหิตที่อยู่เบื้องหลังหลินดีนั้นจะมาล้างแค้นเย่เย่หลังจากที่ทราบเรื่องว่าเขาสังหารหลินไปก็ตามทีเย่เย่ก็ไม่ได้มีความคิดที่จะปล่อยให้หลินดีไปตั้งแต่แรกแล้ว ในโลกนี้มันมีซึ่งเหตุและผลอยู่หลินจีนั้นเพ่งเล็งมาที่เขาจึงจำเป็นต้องให้หลินฉีตายด้วยน้ำมือของเขาถึงการสังหารหลินดีนั้นอาจจะนำพามาซึ่งการล้างแค้นจากสมาคมดอกบัวโลหิตก็ตามซึ่งเย่เย่ก็ได้ยอมรับมันอย่างใจเย็นตัวเขาที่ไม่กลัวแม้แต่ทันสวรรค์นั้นแล้วทำไมเขาถึงจะต้องกลัวกับอีแค่สมาคมดอกบัวโลหิตด้วย ช่างกวานจังที่เห็นสีหน้าของเย่เย่ที่สงบเยือกเย็นแล้วก็ได้ทำให้การประเมินค่าเย่เย่ของเขานั้นสูงมากขึ้นไปอีกและในขณะเดียวกันตัวเขาก็ได้แอบตกใจถึงความสามารถของผู้มาจุติด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ผู้มาจุติทุกคนที่จะมีความสามารถที่โดดเด่นอย่าง ไร้คนเทียบเคียงเช่นนี้แต่จากประสบการณ์และวิญญาณของคนที่อยู่มาสองชาติแล้วเทียบไม่ได้กับผู้มีความสามารถคนอื่นๆเลยทำให้ช่างกวานจังนั้นรู้สึกได้ว่าเมืองโม่ไห่ของเขานั้นจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงชนิดแผ่นดินสะเทือนเพราะการมาเข้าร่วมของเย่เย่หลายวันต่อมาที่หุบเขาระหว่างเมืองโม่ให้กับเมืองหลงเจียงมีสายธารผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนที่มุ่งหน้ามายังหุบเขาที่เคยร้างแห่งนี้ด้วย ความหวังที่จะมั่งคั่งหุบเขาแห่งนี้มีชื่อว่าหุบเขาหลิวชวานอันเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในเขตริมชายฝั่งของดินแดนเทียนหนานถึงแม้ว่าขนาดของมันนั้นจะเทียบไม่ได้กับหอการค้าหรือตลาดสี่มุมเมืองที่ได้รับการสนับสนุนจาก กองกำลังใหญ่ๆในเมืองโบราณก็ตามทีแต่หุบเขาหลิวชวานนั้นก็มีข้อได้เปรียบที่ตลาดใหญ่ไม่อาจเทียบได้นั้นคือความเสรี เพราะไม่มีความจำเป็นที่ต้องมากังวลเรื่องที่ความลับของตัวเองจะรั่วไหลหรือด้วยเหตุผลอื่นๆมีจอมยุทธมากมายที่มาและไปหุบเขาหลิวชวานนี้และเพราะไม่มีหอการค้าหรือร้านค้าใดๆในหุบเขาหลิวซอวานมีความสามารถควบคุมทั้งหุบเขานี้ได้ทำให้ข่าวสารและสมบัติที่มักถูกจำกัดโดยกองกำลังใหญ่ๆในเมืองโบราณนั้นถูกนำมาวางขายทำให้เหล่าลูกค้าในหุบเขาแห่งนี้ประหลาดใจได้เสมอแล้วในคืนนั้นเองท่ามกลางแสงสว่างด้วยเทียนไขและเสียงโหวกเหวกโวยวายมีชายหนุ่มท่าทางโอหังเดินเข้ามาในหุบเขาหลิวชวานอพร้อมด้วยผู้ติดตามของเขาจำนวนหนึ่ง ข้าได้ยินมาว่าที่หุบเขาหลิวชวานนี้มีหอรวมเศษกระจายซึ่งขายข่าวสารข้อมูลความลับทุกรูปแบบในย่านเขตริมชายฝั่งอยู่พวกเจ้าไปที่หอรวมเศษกระจายเพื่อไปหาข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับมังกรสองหัวมาในเวลานี้พวกเราจะต้องภารกิจที่ทางสำนักมอบหมายมาให้สำเร็จให้ได้ หลังจากที่ชายหนุ่มได้เดินมาถึงหุบเขาหลิวชวานเขาก็ได้รีบออกสั่งการเหล่าผู้ติดตามที่อยู่ด้านหลังเขาด้วยน้ำเสียงที่จริงจังทันที รับทราบ ผู้ติดตามเหล่านี้รู้ดีถึงความสำคัญของภารกิจนี้ที่มีต่อชายหนุ่มดี จึงได้พากันก้มหัวให้อย่างจริงจังเพื่อรับคำสั่ง แล้วในชั่วพริบตาพวกเขาก็ได้มุ่งหน้าไปยังหอรวมเศษกระจาย ส่วนตัวชายหนุ่มเองก็ได้เดินลึกเข้าไปในหุบเขาหลิวขวานจากอีกทางหนึ่งราวกับว่าตัวเขานั้นต้องการที่จะเสี่ยงโชคเผื่อเจอสมบัติหายากที่ทำให้เขาต้องตาสว่างบ้าง ทันทีที่ชายหนุ่มเดินหายเข้าไปนั้นเอง ก็ได้มีชายอีกคนที่สวมชุดคลุมสีดำปิดทั้งตัวและหัวขี่รถม้าขนาดใหญ่เข้ามาในหุบเขาหลิวชวานชายชุดดำคนนั้นก็ได้มองไปที่ความคึกคักในหุบเขาหลิวชวานแล้วก็ได้มีความประหลาดใจในดวงตาของเขา แต่พอสายตาของเขาได้ เหลือบไปมองดูวังสูงสามชั้นที่สง่างามที่อยู่ตรงกลางตลาดแล้ว ดวงตาของชายชุดดำก็ได้เปลี่ยนไปราวกับว่าตัวเขานึกอะไรบางอย่างออกได้แต่ทว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้ลืมจุดประสงค์ในการมาที่หุบเขาหลิวชวานของเขา หลังจากที่ตั้งสติกลับมาได้เขาก็ได้ขับรถม้ามุ่งหน้าไปต่อและรีบขับมุ่งหน้าตรงไปยังวังที่สูงสามชั้นชายชุดดำนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกไปจากเหยียนลี่หยาง ผู้ที่วรยุทธ์ได้มาถึงระดับสูงสุดของราชันเทพแล้วจึงได้ออกมาจากอารามเขาได้ทำตามคำแนะนำของเย่เย่ให้เดินทางมาที่หุบเขาหลิวขวานเพื่อขายซากของมังกรสองหัวแต่เพราะซากของมังกรสองหัวนี้มีขนาดใหญ่มากเกินไปเย่เย่จึงได้หารถม้าขนาดใหญ่และขนย้ายมังกรสองหัวออกมาจากอารามวิถีสวรรค์มาไว้ในรถม้ายังที่รกร้าง ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมเหยียนลี่หยางถึงได้เป็นคนมาที่หุบเขาหลิวขวานเพื่อขายซากมังกรสองหัวนั้นเป็นเพราะเหยียนลี่หยางในเวลานี้อยู่ในระดับสูงสุดของราชันเทพจึงได้แข็งแกร่งว่าเย่เย่และอีกอย่างเป็นเพราะเย่เย่นั้นเป็นถึงรองเจ้าเมืองโม่ไห่ทำให้ไม่สะดวกที่จะไปไหนมาไหน เหยียนลี่หยางจึงได้เป็นเงาของเย่เย่เพื่อช่วยเหลือเขาได้ทั้งเพื่อเป็นการเก็บรักษาความลับและความปลอดภัยก็ว่าที่จะให้เย่เย่เป็นคนลงมือจัดการเอง เมื่อเหยียนลี่หยางได้ขับรถม้ามาถึงหน้าวังสูงสามชั้นแล้วเขาก็ได้เงยหน้าขึ้นมาแล้วพบแผ่นป้ายทองมีตัวหนังสือเขียนว่าวังสมบัติอยู่ในแผ่นป้ายนั้นดวงตาของเหยียนลี่หยางก็ได้ปรากฏแววตาสนใจขึ้นมาแล้วจากนั้นก็ได้ขับรถม้าผ่านเข้าไปในประตูใหญ่ของวังสมบัติ บอกคนที่ดูแลที่นี่ทีว่ามีการแลกเปลี่ยนครั้งใหญ่มาหาถึงที่แล้วเหยียนลี่หยางก็ได้หยุดรถม้าที่ลานกว้างหน้าวังสมบัติแล้วบอกกับคนที่เดินเข้ามาต้อนรับเขา ชายคนนั้นมองไปที่การแต่งกายของเหยียนลี่หยางและรถม้าที่อยู่ข้างหลังเขาแล้วก็ได้พลันแสดงสีหน้าเข้าใจแล้วบอกกับเหยียนลี่หยางเข้าใจแล้วขอรับคุณลูกค้าได้โปรดรอสักครู่นะขอรับเหยียนลี่หยางก็ไม่ได้นั่งรออยู่ที่รถม้านานมากนักก็ได้มีชายวัยกลางคนรูปร่างอ้วนเดินมาหาภายใต้การนำพาของพนักงานต้อนรับเมื่อสักครู่เช่นเดียวกับพนักงานต้อนรับไม่นานนักชายวัยกลางคนนั้นก็พอจะเดาได้ว่าสิ่งของที่นำมาขายบนรถม้านั้นจะต้องเป็นของดีแน่ผ่านการแต่งตัวและท่าทางของเหยียนลี่หยางก็ได้เผยรอยยิ้มอบอุ่นขึ้นมาบนใบหน้าของเขาทันที ขอเชิญคุณลูกค้าได้โปรดตามข้ามาได้เลยหมาเพิ่งไปเตรียมชามาให้ลูกค้าเดี๋ยวนี้แล้วถูหลานชายวัยกลางคนอ้วนก็ได้กล่าวกับพนักงานต้อนรับอย่างจริงจังในขณะที่นำพาเหยียนลี่หยางไปยังด้านข้างวังซึ่งพนักงานต้อนรับก็ได้ตกใจแล้วรีบผงกหัวให้ถูหลานอย่างทันทีและตอบอย่างเชื่อฟังเข้าใจแล้วขอรับผู้ดูแลถู หลังจากที่เหยียนลี่หยางได้ขับรถมาตามถูหลานไปยังด้านข้างวังจากนั้นก็ได้กระโดดลงมาจากรถม้าแล้วกล่าวกับถูหลานข้าได้ยินมาว่าวังสมบัตินั้นรับซื้อทุกอย่างและยังให้ราคาที่งามสมน้ำสมเนื้อด้วยไม่ทราบว่าเจ้าชากมังกรสองหัวนี้จะมีค่าในสายตาของวังสมบัติรีเปล่า ในขณะที่เหยียนลี่หยางพูดอยู่นั้นก็ได้ดึงเอาผ้าที่คลุมรถม้าอยู่ออก เผยให้เห็นซากมังกรสองหัวที่อยู่หลังรถม้าอย่างชัดเจนต่อหน้าถูหลาน ราวกับเหยียนลี่หยางนั้นรู้จักวังสมบัติเป็นอย่างดี ทันทีที่เขาเปิดปากออกมาเขาก็ได้เผยถึงคุณสมบัติของวังสมบัติที่ต่างไปจากร้านค้า หรือหอการค้าอื่นๆได้ดวงตาของถูหลานก็ได้ปรากฏแววตาประหลาดใจหลังจากที่ได้ยินเช่นนั้น แต่แล้วความสนใจของเขาก็ได้ย้ายไปยังซากของมังกรสองหัวที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างรวดเร็ว และอาการตกใจปรากฏบนใบหน้าของเขา มันเป็นซากของมังกรสองหัวจริง ๆ ด้วย ดูจากขนาดและพลังที่ยังหลงเหลืออยู่แล้วนี่จะต้องเป็นซากมังกรสองหัวที่อยู่ในระดับจักรพรรดิเทพเป็นแน่ แล้วใบหน้าของถูหลานก็ได้สั่นเครือ และดวงตาของเขาก็ได้ปรากฏซึ่งความตื่นเต้น ถึงแม้ว่าผู้ดูแลของวังสมบัตินั้นจะเคยเห็นสมบัติมามากมายแต่ เพราะระดับของจอมยุทธในย่านริมชายฝั่งนี้เรียกได้ว่าอยู่ในระดับต่ำ ไปจนถึงกลางในดินแดนเทียนหนานสมบัติที่ทำให้เขารู้สึกตาสว่างได้ จริง ๆ นั้นเรียกได้ว่ามีน้อยมาก แต่ทว่าซากมังกรสองหัวที่อยู่ตรงหน้าเขานี้มีค่ามากกว่าสมบัติไหนๆที่ถูหลานเคยเห็นมาก่อน และมันนอกเหนือความสามารถของถูหลานในการประเมินค่าสินค้าตามลำพังได้ เรียนคุณลูกค้าครับ ข้าต้องขอโทษด้วยจริง ๆ เพราะมูลค่าของซากมังกรสองหัวนี้มันมากเกินไป ตามกฎของวังสมบัติของเราแล้วทางเราจะต้องให้ประมุขวังเป็นคนมาประเมินค่าด้วยตัวเอง ได้โปรดกรุณารอสักครู่นะครับ หลังจากที่ถูหลานสงบสติอารมณ์ได้ เขาก็ได้พลันกำหมัดแน่นและขออภัยเหยียนลี่หยางและอธิบายเขาด้วยน้ำเสียงที่จริงใจเขาคิดว่าเหยียนลี่หยางคงจะแสดงสีหน้าหมดความอดทน แต่ทว่าเขาไม่นึกว่าเหยียนลี่หยางนั้นจะมีใบหน้าเหมือนคาดเอาไว้อยู่นานแล้วจึงได้โบกมือให้เขาแล้วกล่าวไปเถอะ อย่าให้ข้ารอนานเกินไปก็แล้วกัน